สวัสดีครับ สวัสดีงามๆ ครับ ป้อแม่ปี้น้องกู้คนครับ แลงนี้มาปะกับน้องซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนามาเนาะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ วันนี้น้องซุนฮีก็มีแหมนึ่งเมนูครับ กับข้าวตางเหนือ กับข้าวพื้นเมือง หรือกับข้าวจาวล้านนาของเฮาเนาะ ผ่อเพจซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาแล้วกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์หื้อน้องซุนฮีตวยเน่อครับ น้องซุนฮีจะได้เซาะหาวัตถุดิบปื้นเมือง ของกิ๋นดีๆ ลำๆ มาหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นกู้แลงครับ แลงนี้บ่ต้องลี้ล่ำทำเพลงครับ มาผ่อวัตถุดิบกั๋นเลยครับ จะเป๋นอย่างนั้น มาผ่อกั๋นเลยครับ นี่แหละครับ กับข้าวแลงนี่ของน้องซุนฮีนะครับ จะเป๋นอย่างนั้น เข้ามาผ่อใก้ๆ กั๋นเลยครับ นี่ มีทั้งกุ้งทั้งป๋าปกป๋าซิวนะครับ วันนี้น้องซุนฮีจะมาแหนบหรือจะมาหมกตางเหนือบ้านเฮาเนาะครับ นี่ นี่มีกุ้งแม่น้ำบ้านเฮาเนาะ ป๋าปกป๋าซิวนี่ครับ และนี่ก็ตั๋วใหญ่หน้อยเนาะ จะเอามาหมักเกลือหมักรสดีครับ จะเอามาปิ้งมาย่างกิ๋นกับน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มมันลำตี้น้ำจิ้มปู้นเนาะ ป๋าปิ้งป๋าย่างนะครับ นี่ฮะ ผ่อเครื่องเทศเนี่ยครับ หอมแดง หอมขาว จะไคร้ ขมิ้น พริกเหียนะครับ นี่นะ ใส่พริกไปเหียหน้อย วันนี้หื้อลูกหื้อเมียกิ๋นตวยครับ เครื่องเทศตางเหนือของเฮาเนี่ยครับ นี่ก็ใบมะกรูดหั่นฝอยเหียเน่อ นี่น้ำหมักตี้ผมผัดกะเพรา ผัดซีอิ๊ว ข้าวผัดอย่างเนี้ยครับ ผมจะมาหมักในตี้เฮาหมกป๋าแหนบป๋านะครับ นี่ก็จะเป๋นป๋าสลากเนาะครับ นี่ ป๋าสลากหรือป๋าต๋องเนาะ มาตากแดดเดียวไว้นี่ครับ นี่ จะมาไว้ทอดกิ๋นแม่เจ๊ากับข้าวอุ่นๆ หรือแม่แลงก็ได้เนาะครับเนาะ มา เฮามาหมักป๋าต๋ำน้ำพริกกั๋นครับ นี่แหละครับ ป๋าปกของเฮาเนาะ เฮามาหมักเกลือหมักรสดีนะครับ พอดีอ้ายบ่าวยุทธนามณียศเปิ้นก็บอกว่าลาบเอาอย่างน้องเนี่ย พอดีมันป๋ามันบ่ใค่ท่าเต้าใดเนาะ ป๋ามันเป๋นป๋าตะวาแล้วเนาะ ก็เลยกึ๊ดว่าเอามาปิ้งมาย่างดีกว่า มาแหนบดีกว่านะครับ มาแหนบมาหมกครับ ขอโต้ษตวยเน่อครับ อ้ายยุทธนามณียศนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะทำน้ำจิ้มกิ๋นเหียตวยเหีย เป๋นเมนูนึ่งครับ สุดยอด ปิ้งกับจี่พริกลอยกิ๋นตวยเหียครับ นี่ นี่นะครับ ป๋า เอาใส่รสดี ผงชูรสไปเหียหน้อยครับ คนคลุกเข้าเข้ากั๋นนี่ครับ เหมาะนะครับ ป๋าบ้านเฮา ช่วงนี้บ่ได้ทำงานเนาะ บ่ได้ขายจิ๊นหมู ก็เลยมีเวลาไปเซาะหาป๋ามาไว้กิ๋นนะครับ นี่เป๋น 2-3 วันแล้วเนาะ ตะวาก็ซ่ากุ้งนะครับ ตะวาซ่ากุ้งก็ไปเซาะหาคนเดียวนะครับ บ่ได้ไปซื้อของเปิ้นครับ นี่ก็ไปเซาะเอาเนาะครับ นี่ ระหว่างตี้เฮารอมันนี่เนาะ มันหมักเข้านี่ครับ เฮามาต๋ำน้ำพริกกั๋นเลยครับ ต๋ำน้ำพริกตี้เฮาจะไปหมกป๋าครับ ครกขึ้นมา จ๋ำได้ก่อครับ ตี้เก่าตี้เดิมครับ บ่ใจ้ว่าน้องซุนฮีขี้คร้านอี้เน่อครับ ตี้อันแต่ก่อนเยียะกิ๋นกะดังไฟอะหยังอี้นะ แต่เดี๋ยวนี้มันลมมันแฮงเนาะ ก็เลยบ่อยากจะดังไฟนะครับ มันอันตรายเนาะ หน้าฮ้อนแหมอย่างนึ่งครับ ผมขอเวลาต๋ำน้ำพริกกำเนาะ วันนี้มาต๋ำตังนอกครับ มันบ่สะดวกครับ นี่แหละครับ น้ำพริกเฮาก็ต๋ำเสร็จเรียบร้อยเนาะ นี่ครับ ป๋ากับกุ้งของเฮาครับนี่ มันลงใส่ถ้วยชามนี่เลยเนาะ ใส่ถ้วยชามไว้นี่ ต่อไปก็ควัดน้ำพริกใส่เลยนะครับ หอมป้อม เออ บ่ใจ้หอมป้อม ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดหั่นฝอยเนาะ จ่งลงไป จะหอมนะครับ นี่ผ่อเครื่องตี้เฮาไปต๋ำมาครับ นี่ ป้อแม่ปี้น้อง เหลืองดีเหลืองงามนะครับ เฮาใส่เครื่องเทศไปนักๆ หลายๆ อี้ มันจะไปดับคาวป๋านะครับ เยียะหื้อมันบ่คาวเนาะ เป๋นเมนูนึ่งนะครับ สุดยอด แหนบป๋าเนาะ แต่บางพื้นตี้ป๋าเป๋นน้อยนี่ก็เป๋นแบบซอยมะเขือใส่ตวยนะครับ ก็ได้นะ บ่เป๋นหยังเนาะครับ นี่ น้ำซอสเฮาก็ใส่ไป นี่ ผมกะระยะประมาณเนี้ย ใส่ไปหมดเลย น้ำซอสของผมก็จะมีซีอิ๊วขาว รสดี ผงชูรสเหียน้อยนะครับ แล้วก็ไอ้น้ำมันหอยครับ นี่ คลุกเข้าเข้ากั๋นนะครับ นี่ นี่แหละครับ ป้อแม่ปี้น้อง ของกิ๋นน้องซุนฮีแลงนี่สุดยอดครับ มีกุ้งเหียน้อย มีป๋าซิวป๋าปกเหีย โอ้ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะ นี่ ผ่อเลอะ ผ่อเต๊อะ ป้อแม่ปี้น้องเฮ้ย หอมกลิ่นขมิ้นจะไคร้ ใบมะกรูด นี่ ผ่อดอก กลิ่นอายของคนเป๋นปื้นเมืองออกมาตึ้งๆ เลยนะครับ นี่ ป้อแม่ปี้น้อง ลืมถามแหมเมาะ ป้อแม่ปี้น้องเอาหยังมากิ๋นแลงกั๋นครับ แลงนี่ ถ้าบ่มีหยังกิ๋นแลง แต่ออกมาบ่ได้เนาะ ปั่นรถถีบมาก็บ่ตันเนาะ เกิดรถคิวก็อันตรายนะ <laughs> รถคิวแบบอันตรายนี่ยังขากลับกลับบ่ได้นะครับ <laughs> นี่ครับ เฮาหมักละไว้นี่เนาะ มาเสียบป๋าก่อนครับ <coughs> เสียบป๋าก่อน เดี๋ยวผมเอาถาดมากำ นี่ครับ ป๋าเฮาเนาะ นี่ก็ไม้เสียบของผมครับ เหลาเอาไว้แม่จะตอนละ นี่ ตั๋วใหญ่ก็ส่วนตั๋วใหญ่ๆ เนาะ ปิ้งแบบนี้มันก็จึงสะดวกง่ายดายไปแหมอย่างนะครับ มันจะได้สุกพร้อมกั๋นเนาะ ตั๋วน้อยส่วนตั๋วน้อยนะครับ นี่จะอี้นะ ตั๋วใหญ่ก็ส่วนตั๋วใหญ่เนาะ นี่ นี่ก็บ่ใจ้กิ๋นคนเดียวนะครับ แบ่งหื้ออาหื้อป้าตวย เวลาเปิ้นมีหยังกิ๋น เตื้อเฮาลืมนึ่งข้าวพ่อง โห ไปเอาข้าวบ้านป้าปู้น นี่แหละครับ นี่ ผ่อ สีสันสวยงามก่อ เอาตอกมามัดเนี่ยครับ นี่ ห้าวไป นี่แหละครับ ขอเวลาเสียบป๋าปิ้งป๋าก่อนเน่อ เสียบป๋าก่อน เดี๋ยวจะมาปิ้งหื้อผ่อครับ ป้อแม่ปี้น้อง นี่แหละครับ หน้าต๋าตี้เฮาหมักป๋าไว้เนาะ เฮาก็จะเอามาห่อครับ แบ่งห่อเนาะ วันนี้ผมว่าจะห่อสักห้าห่อก็ปอนะครับ นี่นะ แบ่งกุ้งแบ่งป๋าหื้อมันเต้าๆ กั๋นก่อนเนาะ บ่ใจ้ป๋าค่อนกุ้งค่อนนะครับ มันจะตกตี้ใผก็ได้ดีตี้นั่นเนาะ <laughs> เฮ้ย ซุนฮีเฮ้ย โอ้ ได้สี่ห่อแต๊เนาะ สี่ห่อกับสี่ห่อ เอ้า แบ่งกั๋นไป นี่แหละ แล้วก็จะแบ่งสักห้าห่ออี้นะ นี่สี่กับสี่เนาะ นี่ นี่แหละครับ นี่ ไม้จิ้มเขี้ยวกะลิดเนี่ยครับ นี่ มา เดี๋ยวน้องซุนฮีขอเวลาห่อกำเนาะ แล้วก็มาปิ้งตวยกั๋นครับ นี่แหละครับ เฮาก็มาเขี่ยถ่านหื้อเนาะ อยู่เต็มๆ ครับ วันนี้ตี้ใส่พริกน้อยเดียวนะครับ จะหื้อเมียกิ๋นตวยเนาะ แต่เมียก็บ่ได้อยู่มากิ๋นตวยหรอกเนาะ เพราะว่าเมียผมต้องปั๊มนม ต้องดูแลลูกตวยนะครับ เปลี่ยนกั๋นกิ๋นเอาครับ นี่ อ้าย อากาศฮ้อนซะเหลือเกิน ป้อแม่ปี้น้อง นี่ครับ นี่ได้มานี่สี่ห่อเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง จับพอดีอะครับ นี่ นี่ ป๋าเฮา พอนี่ เอาเต๊อะ ไปไก๋ๆ หน่อยครับ ไฟมันก็แฮงอยู่เนาะ ตี้ตั๋วน้อยๆ ก็เอาไว้ไก๋ๆ หน่อยครับ นี่ครับ ใจ๋เย็นๆ ครับ ย่างป๋านี่ นี่ ผ่อสุดยอดนะ ป้อแม่ปี้น้อง แหนบป๋าปิ้งป๋าบ้านเฮาครับนี่ ครับ นี่เฮาก็มากลับด้านมันเหียเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง นี่ เฮาปิ้งจะอี้มันก็สะดวกง่ายดายตวยนะครับ ป้อแม่ปี้น้องเฮย นี่ครับ นี่มันฮ้อนเนาะ นี่ โอ้โห มาหื้อมันลำเลย หื้อไว้กั๋นนี่ครับ นี่ เดี๋ยวมาผ่อต๋อนมันสุกมันเสี้ยงเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง นี่ครับ มาจี่พริกตวยเหียครับนี่ จี่พริกย่างพริกตวยเหีย มากิ๋นกับป๋าย่างป๋าปิ้งนี่ครับนี่ นี่ โอ้โห สุดยอดครับป้อแม่ปี้น้อง ผ่อนี่เอาเต๊อะนะครับ นี่ มันสุกมันเสี้ยง มากิ๋นข้าวแลงตวยน้องซุนฮีนะครับ นี่แหละครับ น้ำจิ้มตี้โปรดปรานของน้องซุนฮีเนาะ กิ๋นตี้ชอบกิ๋นกับป๋าปิ้งนะครับ นี่ก็จะมีพริกตี้เฮาไปจี่มาเนาะ นี่จะมีหอมขาวหอมแดงครับ บะนาว น้ำป๋าครับ ผงชูรสเหียตวยอั้นนะครับ ชอบตี้สุดเลยนะครับนี่นะ น้ำจิ้มป๋าปิ้งนี่นะ น้ำจิ้มไก่ปิ้งก็เหมาะเหมือนกั๋นนี่ ไก่เมียงปิ้งนะ มันขันหื้อจะแล่จะแล่นะ เดี๋ยวสักวันก่อน ผงชูรสจ่งไปครับนี่ แล้วก็น้ำป๋าบีบเข้าไปครับนี่ บ่ใจ้ยากครับ น้ำพริกป๋าปิ้งของผมนะ <coughs> นี่ก็บีบมะนาวเหียนะครับนี่ ปิ้งบ่ ปิ้งบ่ นี่แหละครับนี่ บีบมะนาวลงไป มะนาวหน้านี่เขียมเขียม นี่ครับ มากวนเหียครับนี่ เป๋นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับนี่นะ น้ำพริกป๋าปิ้งป๋าย่างของน้องซุนฮีครับ โถเอี้ยะครับ มาครับ ช่วงนี้มาปะกับน้องซุนฮี ช่วงบ่ลำหื้อเตะครับ นี่ ป๋าปิ้ง ป๋าปกปิ้งของเฮาครับ เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อย นี่ครับ แหนบป๋าของเฮานี่ สุดยอดครับแลงนี่ วันนี้น้องซุนฮีกิ๋นแบบง่ายๆ ครับ วันนี้ เรียบๆ ง่ายๆ นึ่งข้าวอุ่นๆ ฮ้อนๆ ไว้เหียครับนี่ แหนบป๋าของเฮาเนาะ ไปหามาแล้ว บ่กิ๋นเป๋นก็เสียดายนะ ของเป๋นมาจัดนักจัดหลายแล้วเนาะ มา ป้อแม่ปี้น้องกิ๋นข้าวแลงครับ นี่ ผมมีกุ้ง มีตึงป๋าครับนี่ อุ่นๆ ฮ้อนๆ หอมเครื่องเทศขนาดครับ นี่ ในที่นี่ป้อแม่ปี้น้อง สุดยอด ป๋าปิ้งเฮา นี่ผมเอาขี้ออกหมดแล้วนะครับ เนี่ย นี่ครับ น้ำจิ้มป๋าปิ้งเนี่ย สุดยอด ลองไปเนี่ย ไปเถอะ ป้อแม่ปี้น้อง เอามาแล้วเจ๊ ไปซื้อของเป๋นบางเตื้อมันก็คาวเกินนะครับ ผมเกยโดนแล้ว อันนี้บ่ได้จุ บ่ได้โม้นะครับ ต๋อนตี้ป้อเฒ่ามาเนาะ ก็เลยว่า ต๋อนเจ๊าไปกาด ก็เลยว่าซื้อมาหื้อแกกิ๋น แกบ่ได้กิ๋นสักกำ อาวกับน้องบ่าวน้องกลก็มาแกะกิ๋น มีก้าจะไคร้ มันถ้าจะใส่จะไคร้กับผงชูรส รสดีเหียหมด เอ้า น้องบ่าวจ่มว่าเจ้า ขาวไปขาวเหง้าอะ เจ้าอี้ก็เอามาขายเนาะ เนี่ย คนเดียวเขาเนี่ย ปังอกปังใจ๋สุด แหนบป๋า มีกุ้งด้วย เฮ้ย เออ คือโต <coughs> เด็ดหัวมันขว้างเนี่ย เนี่ย กลิ่นอายของความเป๋นเมืองออกขึ้นมาเลยนะครับ มีขมิ้นตะไคร้อย่างนี้เนาะ แหนบป๋า หมกป๋า แอ๊บป๋า ก็ว่ากั๋นไปเนาะ แล้วแต่บางพื้นที่เนาะ เปิ้นฮ้อง เปิ้นอู้กั๋น <coughs> บ้านผมฮ้องแหนบนี่เนาะ บางตี้ก็ฮ้องแอ๊บ บางตี้ก็ฮ้องหมก หลากพริกหลากออก หลากออกนี่ ป้อแม่ปี้น้องนี่ นะ ก็คือเป๋นกั๋นแหนบ 10 บาท 20 บาทก่อนเนาะ ช่วงนี้มีก๋านมีงาน เลยไปเซาะทำว่าหากิ๋น มันจะได้ไปซดนะครับ นี่นะ หว่านแหเนาะ เอามีแหต๋าถี่กับน้อง ป๋าปก ป๋าซิว ป๋าขาว ป๋าย่างครับ น้องซุนฮีบ่ได้ทำกับข้าวจ้างอย่างเดียวนะครับ หากิ๋นก็จ้างอย่างเก่าเนาะ ลงน้ำก็ได้อย่างเก่า แต่ขึ้นเก๊าไม้นี่บ่ต้องมาถามเลย บ่จับเหียเลยนะครับ สุดยอด กำเนาะ ปอจะเสี้ยงเสียบ จะเสี้ยงหีบนี่เนาะ หัวมันแข็ง ก้างมัน กิ๋นป๋าดีนะครับ ป๋านี่นะ บำรุงหลายอย่าง เนี่ย แบบ กำอยู่ที่พันครับ สุดยอด เนี่ย อยู่ตี้พัน หำกำ หำกำ หำปั้น นี่แหละครับ นี่ เอาเพจซุนฮีขี้เหล้าแล้วกับข้าวล้านนาแล้ว กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์หื้อตวยนะครับ วันพูกจะเป๋นเมนูอะหยังนั้น โปรดติดต๋ามชมกั๋นได้ใหม่เนาะครับ ตางเพจซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาเนาะ วันนี้น้องซุนฮีขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ถ้าบ่ลำหื้อเตะครับ ป้อแม่ปี้น้อง